ชุดทดสอบแบบหลายสีสำหรับคลอรีนอิสระในน้ำ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในโลกที่คุณภาพของน้ำคือคุณภาพของชีวิต เรากำลังเผชิญกับความท้าทายที่มองไม่เห็น ทั้งทางด้านอุปโภคและบริโภค ซึ่งน้ำที่ดูใสอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่เราคิด จึงจำเป็นต้องมีการฆ่าเชื้อโรค ซึ่งขั้นตอนในการฆ่าเชื้อโรคนั้นจะใส่สารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า สารคลอรีนอิสระ เนื่องจากคลอรีนอิสระสามารถทำลายเชื้อโรคได้มากกว่า 99% รวมถึงเชื้ออีโคไลและเชื้อไวรัสต่างๆ โดยทางองค์การอนามัยโลกได้กำหนดการใส่สารคลอรีนอิสระในแหล่งน้ำต่างๆ ได้แก่ ในน้ำดื่ม ไม่เกิน 1 มิลลิกรัมต่อลิตร หากบริโภคเกินกว่ากำหนดอาจทำให้เกิดการสะสมของคลอรีนอิสระ ซึ่งอันตรายต่อระบบไหลเวียนเลือด ถึงขั้นเกิดเป็นโรคหัวใจได้ ส่วนในน้ำประปาไม่เกิน 2 มิลลิกรัมต่อลิตร หากเกินกว่ากำหนดอาจทำให้เกิดการสะสมของคลอรีนอิสระ ซึ่งก่อให้เกิดโรคทางเดินอาหาร และในน้ำสระว่ายน้ำไม่เกิน 4 มิลลิกรัมต่อลิตร หากเกินกว่ากำหนดอาจทำให้เกิดเป็นโรคทางเดินหายใจและโรคผิวหนัง เมื่อได้รับสารคลอรีนอิสระในปริมาณมาก อาจมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ ทางเราจึงขอเสนอชุดทดสอบคลอรีนอิสระแบบหลายสีโคโรเซนต์ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้งานง่าย ตรวจวัดรวดเร็ว มีเฉดสีหลายระดับ ราคาถูก อีกทั้งมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับวิธีมาตรฐาน โดยขั้นตอนการตรวจวัดคลอรีนอิสระมีเพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ โดยเริ่มจากการเก็บตัวอย่างน้ำ จากนั้นหยดรีเอเจนต์กับสารตัวอย่างน้ำในอัตราส่วนที่เท่ากัน และเขย่าเป็นเวลา 30 วินาที จากนั้นเปรียบเทียบแถบวัดสีมาตรฐาน ซึ่งในชุดทดสอบนี้อาศัยการเปลี่ยนแปลงสีของสาร TMB กับสารคลอรีนอิสระ ซึ่งชุดทดสอบที่ประดิษฐ์นี้มีประสิทธิภาพเหนือกว่าชุดทดสอบเชิงพาณิชย์ที่มีจำหน่ายทั่วไป โดยมีเพียงเฉดสีเดียวซึ่งแยกด้วยตาเปล่าได้ยาก มีขีดจำกัดการตรวจวัดที่สูง อีกทั้งมีราคาแพง ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายและประโยชน์ที่จะได้รับจากนวัตกรรมชิ้นนี้ได้แก่ กลุ่มประชาชน ผู้บริโภคที่ต้องการตรวจคัดกรองระดับคลอรีนอิสระในน้ำเบื้องต้น เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับปริมาณสารคลอรีนอิสระมากกว่ากฎหมายกำหนด และภาคเอกชน กลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารและน้ำ สามารถใช้สำหรับควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ได้ โดยชุดทดสอบนี้มีระดับความพร้อมของเทคโนโลยีระดับที่ 4 และระดับความพร้อมของความรู้และเทคโนโลยีทางด้านสังคมอยู่ที่ระดับที่ 3 โคโรเซนต์ตรวจง่ายรู้ผลไว ปลอดภัยชัวร์